เกิดอาการออกออกยังแล้วยังแล้วยังแล้วอุ๊ยใครโดนใครโดนใครโดนเขาแล้วเจนิเฟอร์คิวซัมวันเธอบอกชื่อด้วยดิฮหันมีนาว เออันมีนา Answer me ินเาเแล้เซอร์ปรไ,ไม่ได้ปิด ngon, ừ bộnốt,ตลอด đà. đủ ma, giờ mày lyác mày sĩ. cung sẽ làm bắc mà tông, đấy mày lên lăn lăn chặt lên mẹ cu nhìn đùa sách ở ôi dễ. thiên nhiên thì เป็นไปชนทูบว่ะจะได้ไรไมีสปินรถสปิบล็อกไปยังเอาไวแล้วบล็อกบล็อกอยู่ในห้องอยากขาห้องนี่ห้องนี้ล้วกันบล็อกขึ้นข้างบนก่อนบล็อกยังไงบนเตียงไงบนเตียงมันเดินขึ้นได้เลยไม่ใช่เหรอไม่ขึ้นนะไอ้ยี่ไปให้ให้ให้มงนม่งออกอยู่ไหนวะอุ๊ยอุ๊ยไอ้สัน ใครแตกครับนี่อุ้ยอี๋จตกใจหมดมีเหรอมีใครตายเหรอต้มยำต้มยำตามเด็แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนซบอยู่ไหนอ่ะไม่เห็นโอ้โหผมกระโปรงบอยจริงวุ้ย เธอเราว่าถ้ามันไม่ตอบก็อาจจะเป็น ems ป่ะใช่มันขึ้น4ี่อ่ะมีสิบห้าอยู่เมื่อกี้มันขึ้นสี่เหรอครับใช่เอนมมาเราจะเอาการเขียนไปมันเป็นบัญชีถ้าเกิดว่ามันนี่ไงเพื่อนอยู่นี่ไงเพื่อนหลับตรงนี้ไม่อ้าเชียแล้วกูดโดนด้วยเช่ เอ้เย้ย,เ,ยเดี๋ยวโอ้เป็นโ่ออะไรอย่างนี้เนี่ย